แล้วนะครับ พอเราโปะด้านนี้เสร็จเราก็พลิกกลับมาแล้วก็โปะอีกด้านหนึ่งปูนมันก็จะไม่ร่วงมาก มันก็จะอยู่ปูนก็ จะอยู่ตัวดีโดยที่เราโปะแล้วร่วงโปะแล้วร่วงเงี้ยจังหวะนั้นอ่ะมันจะช่วยได้เยอะ แล้วทีเนี้ยพอเราเสร็จขึ้นฟอร์มเสร็จ เราสามารถที่จะปั้นยอดไว้ก่อนได้เลย ส่วนของ หงอนพญานาคนะครับ เราสามารถที่จะปั้นไว้ก่อนได้เลย แล้วจากนั้นเราก็จะใช้เครนตั้งแล้วก็เชื่อมฐาน มันจะทุ่นแรงได้เยอะครับวิธีเนี้ย โดยที่เราไม่ต้องไปขึ้นสร้างนั่งร้านให้มัน แต่องค์นี้สูง 5 เมตรอยู่ อลังการครับมี 2 ตัว ตัวนึงช่วงนี้นะสวัสดีครับ พี่น้องชาวช่างปั้นล้านนานะครับ วันนี้อยู่กับผมที่วันนี้เป็นสถานที่ที่บ้านเหมือนเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ คือก็มีสาระบ้างเล็กๆน้อยๆจะมานำเสนอนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือองค์พญานาคที่เป็น7 เศียรนะครับ7 เศียรแต่ ผมได้ตัดเศียรออก ใน เพื่อที่จะได้สะดวกในการขนส่งนะครับขนย้ายนะครับ เพราะว่าความสูงมันอยู่ที่ 5 เมตรครับจำเป็นที่ต้องตัดเศียรออก ก็เข้าใจบางท่านบางคนที่ศรัทธาในองค์พญานาคนะครับ ที่ว่าเอ๊ะทำไมมาตัดเศียรแล้วมันรู้สึกแปลกๆนะครับ รู้สึกหดหู่ยังไงนะครับ ผมก็รู้สึกนะครับ แต่เนื่องด้วยความจำเป็นแล้วเราต้องทำแบบนั้นนะครับ เพื่อให้การขนส่งเป็นไป ได้ด้วยความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ส่วน องค์นี้นะครับ เราจะไปที่ระนองนะครับนั่นก็ได้สั่งทำมา ผมก็ได้ทำอยู่บ้านใช้เวลา ประมาณ 2 เดือนถึงจะแล้วเสร็จนะครับ แล้วก็มีงานอย่างอื่นนะครับ มาผสมผสานกันก็ค่อยๆทำไปจัดแจงกันไป อันนี้เป็นยอดนะครับ ยอดหอระฆังที่อำเภอแม่สายนะครับ ก็เชียงรายนี่แหละครับในส่วนการขึ้นโครงเนี่ย ผมได้ขึ้นแบบ กลวงนะครับ ก็คือจะพยายาม รักษาความเบาแล้วก็ความแข็งแรงแต่ ได้เขาฟอร์มที่สมบูรณ์นะครับ จะเป็นทรงแบบกลม คือขึ้นโครงเหล็กทั้งหมดเลย แล้วก็ฉาบปูนติดตะแกรงฉาบปูนเหมือนขึ้นองค์พญานาคนั่นแหละครับ แล้วทีนี้ มันจะกลมแล้วก็เบา แล้วก็แข็งแรง แล้วก็ไม่หนัก ไม่ต้องเปลืองปูน ไม่ต้องก่ออิฐไม่ต้องอะไร เวลาจะขึ้นติดตั้งก็ใช้เครนยกแล้วก็เสียบ ผมมีท่อให้ฝากไว้นะครับ เห็นไหม ท่ออาจจะเล็กไปนิดนึง แล้วก็ไปเสียบกับฐานตัวนั้น ตัวนั้นก็จะมีท่ออีกไซส์หนึ่งที่ใหญ่กว่า แกนพอเราตั้งเสร็จ ในโครงสร้างที่เราทำมาแล้วก็เราเอานี้ไปวางเสร็จแล้วก็ตัวนี้เขาเสียบมันก็จะได้ยอดที่สูงโดยที่ เราก็ไม่ต้องไปสร้างนั่งร้านให้มัน โอ้อาอลังการนะครับ คือทำสีเสร็จยกเสียบคือจบ นะครับ แล้วก็จะอธิบายถึง วิดีโอที่ผ่านๆมานะครับ หลายๆท่านก็ยังคง ถาม ถามว่าวิธีการติดตะแกรงเอยอะไรเอยเนี่ยปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ในวิธีของผมอ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตะข่ายเนี่ย จะอยู่ด้านในและเหล็กอยู่ข้างนอกแล้วเราฉาบปูนเข้าไปเนี่ย ปูนก็จะหุ้มเหล็กทีเนี้ยมันจะแข็งแรงกว่าแน่นอนที่เราจะเอาตะแกรงไว้ข้างนอกนะครับ เนี่ยเราก็จะโปะทีละด้านเห็นไหม อันนี้เสร็จแล้วนะครับพอเราโปะด้านนี้เสร็จเราก็พลิกกลับมาแล้วก็โปะอีกด้านหนึ่งปูนมันก็จะไม่ร่วงมาก มันก็จะอยู่ปูนก็ จะอยู่ตัวดีโดยที่เราโปะแล้วร่วงโปะแล้วร่วงเงี้ยจังหวะนั้นอ่ะมันจะช่วยได้เยอะ แล้วทีเนี้ยพอเราเสร็จขึ้นฟอร์มเสร็จเราสามารถที่จะปั้นยอดไว้ก่อนได้เลย ส่วนของ หงอนพญานาคนะครับเราสามารถที่จะปั้นไว้ก่อนได้เลย แล้วจากนั้นเราก็จะใช้เครนตั้งแล้วก็เชื่อมฐาน มันจะทุ่นแรงได้เยอะครับวิธีเนี้ย โดยที่เราไม่ต้องไปขึ้นสร้างนั่งร้านให้มัน แต่องค์นี้สูง5 เมตรอยู่อลังการครับมี2ตัว ตัวนึงช่วงนี้หน้าฝนทำงานลำบากพอโปะปูนเสร็จก็ต้องเอาไอ้นี่มาฉาบไว้อีกทีหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับพาชมบ้านวันนี้ถือว่าพาชมบ้านช่างปั้นล้านนาแล้วกัน อันนี้ผมทำไว้เมื่อวาน ฝนก็ตกครับเมื่อวานนี่ อันนี้ก็คือฐานของหอระฆัง นะ นี่อันนี้ก็ขึ้นโครงเหล็กแบบนี้ เห็นไหม เหมือนยอดเลย แล้วเราก็ฉาบปูนเข้าไป แต่ตัวนี้จะปิดตะแกรงเหมือนที่พญานาคก็ได้แต่ มันติดตะแกรงข้างในลำบากเพราะว่าเหล็กที่มันสานถี่ เราสานเหล็กถี่แล้วเราจะปิดข้างในเงี้ยมัน ติดลำบากนิดนึงก็เลยจะเป็นต้องใช้วิธีนี้แต่เราก็พยายามที่จะอัดปูนเข้าไปให้มันถึงเหล็กหุ้มเหล็กให้มากที่สุด โดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรงความแข็งแรงมีอยู่แล้วครับ เหล็ก3หุ่น2หุ่นสลับกัน ที่ปั้นอันนี้เป็นช่างอีกคนหนึ่งที่เขามาช่วยผมขึ้นงานนะครับอันนี้คือวิธีการปั้นของเขาก็คือจะมีขีดเห็นไหมดีเทล จะขีดแล้วจุดขีดแล้วจุดเห็นไหมขีดนี่ใช้ด้ามพู่กันนะครับขีด นะรายละเอียดก็จะแตกต่างผมหน่อยนึง แต่ก็ยังคงความเป็นช่างปั้นล้านนา ที่เขาขีดแบบเนี้ย มันจะช่วยในเรื่องของ เวลาดูแล้วเนี่ยลายมันจะ ซับซ้อนลายมันจะเยอะจะซ้อนกันเยอะแต่จริงๆมันก็มีอยู่ไม่กี่ step เหมือนกันแต่เพิ่มจังหวะการขีดทำให้ เห็นรายละเอียดได้เยอะขึ้นเหมือนกับว่ารายละเอียดเยอะอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นเสียงที่เหลืออันนี้เป็นโครงของ หัวอลังการนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นตัวมอมที่ไปคาบกับพญานาคนะครับผมขึ้นแบบนี้ไว้เลย ขึ้นแบบนี้ไว้พอขึ้นแบบนี้แล้วเราก็ไปประกบกับนาค ทีนี้เราก็ไม่ต้องเปลืองปูนเยอะเวลาขึ้นฟอร์มตัวมอมนะครับตัวมอมหรือตัวเหรานะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็ตัวกินนาคนะ โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับวิดีโอนี้ มีเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ที่ทุกท่านได้ถาม กันมา ที่มันได้ขาดไปที่ไม่ได้ถ่ายเอ่ยอะไรเอ่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีบางครั้งเวลาผมก็มีจำกัดงานผมก็มาซ้ำงานซ้ำงานซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย ไม่มีเวลาที่จะทำวิดีโอมาให้ท่านได้ชมกัน ก็หวังว่าโอกาสหน้าผมจะหาเวลาพยายามจะหาเวลาจัดสรร วิดีโอและคอนเทนต์ดีๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับที่กดติดตามนะครับผม ขอบคุณครับ